น้ำขนาดปานกลางหรือบางบางหมู่บ้านก็อาจจะริมอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ แม่น้ำสายใหญ่ที่ว่าเนี่ยไม่สามารถสร้างเขื่อนได้สร้างฝายได้มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นี่เรื่องราวของความแห้งแล้งครับท่านพี่น้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครราชสีมาหรือหลายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคเหนือเลย เกิดขึ้นทุกปีครับในประเทศไทยในฤดูแล้งเกิดขึ้นทุกปี ไอ้ความแห้งแล้งไอ้นี้แหละครับเมื่อสืบเนื่องมาจากเรื่องฝนมันไม่ตกครับในหน้าแล้งมันตกน้อยมันไม่ตก เพราะฉะนั้น สภาพน้ำธรรมชาติในลำน้ำสายต่างๆเนี่ยมันก็เหือดแห้งหายไปมันก็ไม่มีน้ำครับ เมื่อไม่มีน้ำเราจะทำยังไงกันนะครับพี่น้องที่อยู่ตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆมันก็ต้องมีกระบวนการที่จะมีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำนี่ก็ต้องสร้างที่เก็บน้ำครับ ที่เก็บน้ำอย่างที่ผมว่าเวลานี้ก็คือเราต้องมาคิดทำในขนาดเล็กขนาดจิ๋ว นะฮะในลักษณะที่ขนาดเล็กขนาดจิ๋วมันไม่ใช่จิ๋วจะเหลือเกินนะครับจิ๋วพอสมควร จิ๋วที่จะมีทำยังไงจะเก็บน้ำไว้จำนวนหนึ่งให้พอใช้ในหน้าแล้ง พอใช้ในหน้าแล้งหมู่บ้านสมมุติว่าสองร้อยครัวเรือนสามร้อยครัวเรือนเนี่ย มันน่าจะมีแหล่งน้ำขนาดความจุอยู่ในเกณฑ์ห้าหมื่นลูกบาศก์เมตรหกหมื่นลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่าพอหน้าฝนปลายหน้าฝน มีน้ำบรรจุเต็ม นะครับก็จะปลายฤดูฝนก็จะมีน้ำใช้ในหน้าแล้งหน้าแล้งก็คือหน้าหนาวด้วยนะครับหน้าหนาวหน้าร้อน หกหมื่นลูกบาศก์เมตรเจ็ดหมื่นลูกบาศก์เมตรหรือเกือบหกหมื่นลูกบาศก์เมตรเนี่ย อ่าเราเราก็สามารถที่จะใช้ได้ตลอดหน้าแล้ง
ครับ
หน้าฝนก็ได้มาใหม่
ครับ
นะ
ครับ <coughs> ในความคิดของท่านในคำแนะนำของท่านเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ดีว่าเพื่อไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งที่มันเกิดขึ้นทุกปี
ครับ ครับ
มีผลกระทบต่อพี่น้องเราควรจะมีที่กักเก็บน้ำ
ใช่
ขนาดจิ๋วขนาดกลางเล็ก
ใช่
แต่เรื่องนี้อยากให้ท่านแนะนำให้ลึกไปอีกว่าใครครับเป็นผู้คิดทำขึ้นมา
ใช่
ใครครับเป็นผู้คิดทำขึ้นมา
ก็ เวลานี้แหละครับในระบบระบบราชการเนี่ยผมเองก็อยู่ในระบบราชการมาก่อน
ครับ
แต่เวลานี้ในรอบหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาก็พยายามจะประสานในระบบราชการว่าทำงานแบบนี้ให้ชุมชนเขาได้ไหม ปรากฏว่าทำยังไงยังไงก็ไม่เกิดระบบราชการผมผมหมายถึงหน่วยงานใหญ่ๆ
ครับ
ที่อยู่ส่วนกลางเขาก็มุ่งจะสร้างฝ่าย
ก็ก็ก็พูดอยู่เสมอว่าให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้วยตัวเอง
เขาบอกว่าถ่ายโอนภารกิจอันนี้ให้ท้องถิ่นแล้ว
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ตามกฎหมาย นะ
ครับ
ถ่ายโอนภารกิจให้ท้องถิ่นก็หมายถึงอบตอบจอ้าวนี่ท้องถิ่นจะทำไงครับท้องถิ่นมันต้องคิดทำนี่เวลานี้ไอ้เรื่องราวของท้องถิ่นเราต้องเห็นใจท้องถิ่นหนึ่งเขายังไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
ครับ
ไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
นะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงทำแบบไหนทำที่ไหนจึงจะเหมาะสมหรือทำแล้วต้องมีน้ำนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ขุดไปเรื่อยๆไม่ใช่
แล้วก็แห้งไปตลอดแล้วก็กลายเป็นเสียไปเลย
อ่าใช่ทำแล้วต้องมีน้ำน้ำนี่อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าต้องมีความจุ ขนาดที่จะพอใช้ในหน้าแล้งความจุก็คือ ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร หกหมื่น ลูกบาศก์เมตรขึ้นอยู่กับจำนวนผู้คนที่อยู่ที่หมู่บ้านนั้นจะเท่าไหร่บางแห่งอาจจะต้องใช้ถึง
ครับ
เก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรหรือแสนลูกบาศก์เมตรขุดเป็นสระครับ
ขึ้นอยู่กับความเล็กใหญ่ของชุมชน
อ่าใช่
นะครับ
และประเด็นที่สองก็คือว่าขุดแล้วต้องมีน้ำในหน้าฝนเต็ม
ขุดแล้วต้องมีน้ำในหน้าฝนเต็ม
ปลายฤดูฝนต้องมีน้ำเต็ม
ครับ
ขุดแล้วไม่มีน้ำมีน้ำเพียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์
แสดงว่าพิจารณาอะไรต่างๆไม่ถูกต้องตามหลักธรรมชาติ
เมื่อเมื่อเมื่อถึงมาจุดนี้แสดงว่าวันนี้มูลที่เราสามารถที่จะไปดูพื้นที่ได้
อ๋อใช่ครับ
ถ้าชุมชนมีความพร้อมนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่เราไปเนี่ยเวลาเนี้ยทางอำเภอขามสแกแสงครับ
ครับ
นายอำเภอเนี่ยนายอำเภอมีประสบการณ์จาก ปีปีที่ผ่านมาที่เราไปทำให้นายอำเภอส่งมาเจ็ดอำเภอแล้วครับเอ้ยเจ็ดตำบล
ครับ
เจ็ดตำบลในวันนี้เราก็ส่งมาบัญชีรายชื่อดูแล้วเอ๊ะเข้าท่า หมายว่าเข้าท่าในที่นี้หมายว่ามีความสอดคล้องว่ามีโอกาสทำได้
มีโอกาสทำได้
มีโอกาสทำได้ผมดูก็คือในดูแผนที่แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นมีโอกาสทำได้
ครับ
มันมีโอกาสทำได้นี่อ้าวเราจะลงไปพิจารณากันแน่แท้แล้ววันเนี้ยเจ็ดตำบล
ครับ เจ็ดตำบล
ในอำเภอขามสแกแสงไม่มีโอกาสทำได้มันประเด็นประเด็นปัญหาของเราก็มีอยู่เหมือนกันนะมีโอกาสทำได้เราจะทำพร้อมกันทั้งเจ็ดแห่งก็คงยังไม่ไหวจะทำแห่งไหนก่อนทำอย่างไรใครจะช่วยกันอย่างไรประเด็นสำคัญในการทำเนี่ยนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด มันมันก็มีหลักการว่าเวลานี้ผมพูดตอนต้นว่า เวลานี้ในระบบของราชการไม่สามารถจะพึ่งพาหน่วยราชการใหญ่ได้
ครับ
มันเป็นงานที่เขาบอกว่าโอนให้ท้องถิ่นแล้ว แต่รัฐบาลนี่เวลานี้ยังไม่มีเข้าใจยังยึดหลักเนี่ยโอนให้ท้องถิ่นแล้วเมื่อโอนให้ท้องถิ่นแล้วจะทำยังไง ทั้งมูลนิธิเห็นใจท้องถิ่นมูลนิธินะแล้วมูลนิธิก็มีมีสตังค์ เมื่อคราวที่แล้วที่เราทำกันมาได้อะก็เพราะว่าท้องถิ่นมีความพร้อมท้องถิ่นช่วยตัวเองด้วยและทางมูลนิธิก็จุดประกายเป่าประกาศ ให้ผู้มีพละกำลังที่จะเป็นภาคเอกชนอื่นนะก็มีศรัทธาเข้าไปช่วยช่วยเป็นค่าใช้จ่ายบ้างช่วยเป็นค่าน้ำมันบ้างช่วยเป็นเครื่องจักรบ้างแต่นี่ก็เกิดของขึ้นมา ในในหลักการการร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยทางมูลนิธิมีความเชื่อว่าสามารถที่จะทำกันขึ้นมาได้
ครับ
แต่ทำขึ้นมาได้พร้อมๆเนี่ยรัฐบาลก็คงจะมามองเห็นเห็นใจมองด้วยความเห็นใจ ว่าเออนี่เขาช่วยตัวเองกันนะก็ควรจะถึงเวลารัฐบาลควรจะมาสนับสนุนเสียทีหนึ่ง นะฮะไอ้นี่สำคัญที่สุด
รัฐบาลบอกว่าเขาก็สนับสนุนมาแล้วลงมาทางออกกรมกรมครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับท่าน
นั่นนั่นแหละสิผมก็ไม่ทราบว่าทำไมอะไรนะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไหม
ส่วนท้องถิ่นครับ
แล้วทำไมกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นถึงไม่เข้าใจผมก็ไม่ทราบเวลานี้เรายังไม่สามารถจะไปเชื่อมโยงทางกรมนี้ได้ชัดแจ้งเพราะอยู่สังกัดมหาดไทย
ครับ
เพราะเขาเขาเขาก็รู้เขาจะเข้าใจแต่ว่า
ทีนี้ประเด็นอย่างเดียวนะครับท่านคือเรามาพูดคุยกันให้ให้ถึงแก่นไปเลยประเด็นวันนี้ก็คืองบประมาณ
อ่า
ที่ยังติดขัดอยู่ท้องท้องถิ่นก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยให้มาไม่ไม่หมด
ใช่ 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 ไม่หมด
อ่ายังขยักอยู่
อ่า
ทีนี้มันมีช่องทางอยู่ช่องหนึ่งก็คือวันนี้ก็บอกว่าให้ประชาชนนี้นะครับที่เข้มแข็งตัวเองรู้ว่าตัวเองจะต้องเกิดภัยทุกปีจากภัยแล้งนะครับอดอยากหิวโหยเข็นน้ำมาด้วยความทุกข์ยากลำบากแต่ทำไมจึงไม่ทำให้เกิดความยั่งยืนมูลที่ก็จะเข้าไปช่วยมันมาจากแผนชุมชนเมื่อชาวบ้านรวมตัวเป็นแผนชุมชน
อ่า อ่า อ่า
จัดตั้งว่าจะขุดสระกักเก็บน้ำกันแต่ท้องถิ่นบอกไม่มีเงินสนับสนุนแต่ขามตะแกแสงสำเร็จได้ก็เพราะพี่น้องได้เสียสละเรี่ยวแรงกัน
ครับ อ่า ใช่
รวมกันได้ก้อนหนึ่ง
หนึ่งร้อยกว่า รายนะครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเรื่องราวของประชาชน
ครับ ครับ ครับ
มากบ้างน้อยบ้างแม้กระทั่งคณะครูของโรงเรียนต่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคชาวบ้านรายละร้อยสองร้อยร่วมด้วยช่วยกันบริจาคแต่รายหนึ่งแสนบาทก็มี
มีครับ
รายใหญ่
เศรษฐีใหญ่ใจบุญเนี่ยที่ผมบอกไว้แล้วว่าวันนี้มาร่วมมูลที่ได้
นะ ใช่
ท่านให้น้ำเขานี่ชีวิตท่านชุ่มฉ่ำแน่นอน
ครับผมก็ไปจะต้องไปจุดประกายท้องถิ่น
ครับครับ
เพราะเวลานี้ท้องถิ่นนี่เขายังอะไรล่ะครับก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำไง เวลานี้มูลนิธิจะไปจุดจุดประกายว่าที่ท้องถิ่นของท่านนี่ทำได้นะ ทำได้ทำได้ในด้านเทคนิคทำแล้วมีน้ำทำแบบนั้นแบบนั้นมูลนิธิไม่ทิ้งจะจะกำกับในด้านเทคนิควิธีการทางทฤษฎี
ครับ
นะ
เป็นคนออกแบบให้ค่าแบบไม่ต้องเสียแล้วครับ
อ่าออกแบบให้ออกแบบให้
ครับ
แล้วท้องถิ่นจะเข้าใจแบบมันก็เราไม่ใช่เป็นลึกซึ้งแบบแบบทางราชการแบบที่มันถูกต้องตามหลักวิชาการง่ายๆท้องถิ่นเข้าใจ
ครับ ครับ
นะ ขนาดของสระเก็บน้ำมันมีมิติของมันที่ต้องคิดนะครับไม่ใช่ขุดเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
มันตื้นไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
มันตื้นไม่ได้มันต้องอย่างน้อยก็สี่เมตรลึกสี่เมตรห้าสิบยิ่งดี
ครับ ครับ
แล้วจะทำที่จุดไหนตำแหน่งไหนอย่าได้ไปทำบนเนินสูงเป็นอันขาด
ครับ
ต้องทำที่มีสายน้ำย่อมๆเล็กๆน้อยๆมองดูออกครับในแผนที่ก็มองดูชัดว่าตรงไหนทำได้ และอยากจะเรียนนะครับว่าการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในชนบทเนี่ยตั้งสมัยโบราณโบราณมาเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ในที่ที่โดยธรรมชาติแล้วเขามีน้ำมีธรรมชาติที่ผมหมายถึงหน้าฝนนะฮะ
มีน้ำ หน้าฝนครับ
หน้าฝนเขามีน้ำไม่งั้นเขาไม่เป็นหมู่บ้านหรอกครับ ว่าเป็นหมู่บ้านไม่ได้นี่นี่คือภูมิปัญญาของ
ถ้าขาดน้ำคือเป็นหมู่บ้านไม่ได้
อ่า
ต้องมีแน่นอนหน้าฝน
ได้และได้ฤดูฝนมีน้ำแน่นอน
ครับ
แต่ในหน้าแล้งไม่มี เพราะว่ามันไม่มีการเก็บมันจะมีได้อย่างไรหรอครับ
ครับ
เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็จะไปจุดประกายเลยพี่น้องก็เข้าใจนะพี่น้องมีน้ำในหน้าฝนน้ำเยอะด้วยไหลไปผ่านหน้าผ่านตาไปแล้วทำไมไม่เก็บ ควรต้องเก็บเก็บก็จะเก็บนี่ไม่ใช่ไปสร้างเขื่อนไม่มีที่สร้างเขื่อนเพราะมาที่มัน น้อยๆ
ครับ
สร้างเขื่อนไม่ได้เมื่อสร้างเขื่อนไม่ได้จะทำยังไงการเก็บก็ไม่ใช่โอ่งนี่ฮะโอ่งนี่มันประจำเฉพาะแต่ละบ้าน ไอ้นี่สระ ชาวขอมโบราณเขาสร้างสระประจำหมู่บ้านก็ที่เขาเรียกบารายอ่ะ
บารายบาราย
อ่าใช่ไหมครับ
ครับ
กรุงสุโขทัยโบราณเนี่ยสร้างเมืองที่อยู่กันพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยสร้างตะพังสระพังคือสระ สระรอบตัวเมืองเลย
ครับ
แล้วนั้นแล้วภูมิปัญญาของคนสมัยใหม่นี้หายไปแล้วหมดครับ ผมไม่ทราบมันหายไปแล้วหมด
เขาแล้วมาถึงพูดถึงตัวนี้ท่านครับสระบุรีเนี่ยแสดงว่ามันก็เต็มไปด้วยเมืองสระนี่
อ่า
เมืองสระเมืองน้ำ
ที่ลุ่มจะเต็มไปด้วยสระ
ครับ
แต่ที่ดอนของสระบุรีมีนะ อย่างเช่นอำเภอพระพุทธบาทที่ดอนดอนมีท่านก็แห้งกลักนะ อำเภอแก่งคอยที่ดอนมีนะ
ครับ
ท่านก็แห้งกลักเหมือนกัน แต่นั่นไม่เป็นไรถ้าใครประกอบธุระธุรกิจทำไร่ก็เรื่องของเขาก็เป็นธุรกิจใหญ่แต่เราต้องไปดูแลหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ร้อยหลังคาเรือนอะไรทำนองเนี้ยแต่ไปอยู่บนที่สูง อยู่เป็นที่ที่ ในหน้าฝนมีน้ำมีร่องน้ำไหลผ่านหน้าแล้งไม่มีน้ำ แบบนี้ทางราชการต้องเอาใจใส่ อบตอบตนี่คือท้องถิ่น เราต้องไปให้ความรู้กับอบต อบตนี่ท่านสามารถจัดการน้ำ ในท้องถิ่นของท่านได้ให้มีได้
นี่ ใช่ครับ
แต่ท่านติดขัดเรื่องสต็อก
เรื่องเงินหนึ่งงบประมาณ
อ่าไอ้นี่จัดการได้
จัดการได้
ผมก็พวกเราก็ไปพยายามไปสอนอบตท่านอย่าเพิ่งพูดเรื่องงบประมาณ งบประมาณมันไว้ทีหลังกันก่อนแต่ท่านจะทำอะไรที่ไหนทำอย่างไรเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อท่านคิดไม่ออกเราจะไปช่วยแต่เวลานี้ท่านนายอำเภอดีมากเลยอำเภอนี่ก็จะท่านจะพูดก็แล้วก็เป็นฝ่ายราชการส่วนกลาง ส่งไปอยู่ภูมิภาค
ครับ
เนี่ยท่านไปจุดประกายท้องถิ่นเกิดความว่าเออคิดทำนะ คิดทำเนี่ยก็ถึงจะเป็นท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะส่งมาหาเราเพราะท่านก็ไม่รู้จะส่งไปไหน แต่นี่คือสิ่งหนึ่ง เพราะนั้นท้องถิ่นไม่ว่าจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดอะไรก็แล้วแต่ นะครับในหมู่บ้านในอบตอบตท่านรู้นะท่านต้องการน้ำในหน้าแล้ง แล้วท่านจะหมู่บ้านมีที่ไหนนะไปพิจารณาดูสิครับจะมีสายน้ำน้อยๆผ่านหมู่บ้าน ถ้าหมู่บ้านไหนอยู่ริมลำน้ำใหญ่ยิ่งดีใหญ่ไม่ต้องไป อะไรกังวลมากเวลาน้ำมามากในลำน้ำใหญ่ก็ผันมาเจาะร่องเข้ามาขุดบ่อเก็บไว้
น้ำน้ำมาในโดยธรรมชาติ
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่มีการกักเก็บ
ไม่มีการกักเก็บก็หมดเนี่ย
เป็นความบกพร่องของใคร
นะ
เป็นความบกพร่องบกพร่องของใคร
โอ้ย เวลานี้
ของประชาชนใช่ไหม
ไม่รู้มันก็จะไปเรียกว่าบกพร่องของใคร
น้ำมาแล้วไม่รู้จักการกักเก็บเนี่ยพอถึงเวลาก็มีความทุกข์
ไม่รู้เหมือนกันเวลานี้ท้องถิ่นอาจจะนึกว่าให้ทางราชการมาทำให้ไอ้ทางราชการมาทำให้
มันก็เก่งกันไปเก่งกันมา
เนี่ยมันนั่นสิก็ไม่เกิดของ
ครับ
ไอ้นี่สำคัญที่สุดอย่างริมแม่น้ำชีริมแม่น้ำมูลอ่าริมแม่น้ำป่าสักของท่านก็เหมือนกัน
ครับ
บางบริเวณเนี่ย ทางราชการไม่ได้ไปอยู่ในโครงการพัฒนาให้กับเขาน้ำแม่น้ำป่าสักมันก็หายไป ในหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำ
วันวันนี้ก็ประกาศแล้วสระบุรีเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว
ที่ไหน
ที่สระบุรีประกาศแล้วเขาตั้งศูนย์ทุกจังหวัดแล้วครับ
เดี๋ยวอำเภออะไรล่ะ
เนี่ยตอนเนี้ย
นี่แหละ
ตั้งศูนย์มาทุกจังหวัดแล้ว
นี่แหละ
เพราะว่าจะต้องเจอแน่นอน
ไอ้ภัยแล้งนี่อย่าเพิ่งไปพูดนะครับ มันมันมันเกิดความแห้งแล้ง ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย แล้วไปพูดกันทำไมภัยแล้ง
นั่นที่ผมเลยบอกว่ามันจะแก้อย่างไร
สร้างน้ำ
อ่า
เก็บน้ำประจำหมู่บ้านประจำตำบลเก็บน้ำนะ
นี่คือทางรอดเลยนะ
เออ
ทางรอด
นะก็ ภัยแล้งก็คือความไม่มีน้ำใช่ไหมครับเกิดเป็นความเดือดร้อนเมื่อกี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพูดว่าไอ้ภัยแล้งนี่ทำให้ไม่มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคขาดแคลนไม่สะดวกสบายและรวมไปถึงการขาดแคลนน้ำที่จะเพาะปลูกพืชผักสวนครัวตามควรในหน้าแล้งไอ้นี่สิครับ
ครับ หน้าแล้ง ครับ
ไอ้นี่สิครับอยากจะให้เขามีเพื่อที่เขาจะในหน้าแล้งเขาได้มีน้ำเพาะปลูกพืชผักสวนครัวตามควร
ดำรงชีวิตได้ ครับ
ก็ได้มีของกินตลอดปี
ครับ
เอ้ยเวลานี้เราไม่ ไม่ไม่ไม่เจาะประเด็นกันจุดนี้ทางราชการต้องจุดประกายด้วยเวลานี้ทางราชการก็บอกให้ท้องถิ่นท้องถิ่นท้องถิ่น ต้องจุดประกายเขาอ่ะ นี่พวกผมเนี่ยท่านประธานก็ดีผมก็ดีก็อยู่ในระบบราชการมาก่อนแล้วเห็นข้อบกพร่อง อ้าวเราเราแต่ตอนนั้นเราอาจจะบกพร่องด้วย
ครับ
แต่ว่าเราไม่มีพลังที่จะจัดการ
ตอนนี้เราก็มาคิดทำขึ้นมาเห็นข้อบกพร่องแล้วจากประสบการณ์
ครับ ต้องจุดประกายให้ท้องถิ่นได้เข้าใจ
ครับให้ท้องถิ่น ครับ
เอาละเรื่องงบประมาณอย่าเพิ่งพูดถ้าขืนพูดว่าไม่ต้องคิดทำอะไรง่อยเปี้ยเสียขาไปหมด
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินก่อนแล้วไม่ได้ทำแน่นอน
ใช่เปล่า
เอางานซะก่อน
เอางานก่อน
ให้เรียบร้อย
เอางานก่อนแล้วก็มีทาง
เงินก็ระดมทีหลังครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเราก็ทำแบบร่วมด้วยช่วยกันทางราชเราไม่สามารถที่จะไปหางบประมาณจากทางราชการได้เลย
ครับ
แต่แต่ปีนี้อาจจะได้จากทางราชการได้บ้างอย่างเมื่อกี้ท่านพูดว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ส่วนท้องถิ่นครับ
นี่แหละครับก็ต้องเป็นกรมที่ดูแล ว่า อบตไหน อบจไหนต้องการงบประมาณจำนวนหนึ่งไม่ใช่มาให้ อย่างอุดมสมบูรณ์เราเอาเป็นส่วนไปเป็นภาคไปเป็นส่วนส่วนไปเอาไปนะไปนะเอาไปละปีละท่านนี้ท่านนี้นะ แล้วก็ไปร่วมด้วยช่วยกันทำประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการทำเนี่ยต้องถูกต้อง นะถูกต้องกับสภาพภูมิศาสตร์สภาพภูมิประเทศทำแล้วผลของงานที่ได้มาเนี่ยต้องสำเร็จผลสำเร็จผลก็คือมีน้ำ
ครับ
มีน้ำในหน้าแล้งตามตามที่เรามุ่งหมาย
ใช้ประโยชน์ได้ ครับ
อันนี้สำคัญที่สุด
ครับ
นะฮะที่ที่มาก่อนเนี่ยเขาก็ไปบอกว่าเออทำแล้วมันไม่มีน้ำทำแล้วไม่มีน้ำก็คุณทำกันไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีน้ำเลย
ไม่ถูกต้องโอเคครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่เนี่ยคุณทำก็ไม่มีถูกต้องมันก็ไม่มีน้ำ ไอ้ความถูกต้องในที่นี้มันไม่ใช่มีความอะไรลึกซึ้งเลยขอให้เข้าใจ ธรรมชาติที่ชัดเจนหน่อยไม่ใช่ทำด้วยความคิดคำนึงครับไอ้นี่สำคัญครับ แล้วทำไปเนี่ยเราก็ต้องดูดินด้วยอ่ะดินถ้าเห็นมันทรายจัดอยู่ขวางหน้าเนี่ยแล้วทำไปน้ำก็ซึมเนี่ย
ครับว่าสามารถอุ้มน้ำไว้ได้หรือไม่เก็บน้ำได้หรือไม่
อ่าใช่ อันนี้ก็เป็น
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ทางมูลที่ช่วยได้อย่างสบายช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้เรามีเราจะทำคู่มือขึ้นมานะ
ครับ ทำคู่มือให้
คู่มือสระเก็บน้ำสำหรับชุมชนแล้วทำมาแล้วก็แพร่กระจายไปพอสมควร
ครับ ครับ
แต่ว่า อ่า ก็รู้สึกว่าท้องถิ่นจะท้องถิ่นหรือระบบของราชการจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ค่อยมาก
ครับ
ไม่ค่อยมากถ้าสนใจกันมาทั้งประเทศพร้อมๆกันต่างร่วมด้วยช่วยกันพร้อมๆกันโอ้ ภัยแล้งนี่สามารถจะบำบัดได้ภายในระยะเวลาสี่ปีห้าปี
ครับ
ในเมืองไทยต้องไม่มี ต้องต้องทำพร้อมๆกัน
ครับ
ราชการจะไปทำให้ที่ใดโดยเป็นภาระราชการร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เกิดไม่พร้อมกัน ต้องเข้าคิวกันไอ้นี่ดาหน้าพร้อมกันได้แล้วก็อยากจะเห็นแบบนี้เราเนี่ยจะยอมเหนื่อยแล้วครับ มูลนิธิจะยอมเหนื่อยให้ทางด้านความรู้จุดประกายอะไรให้ข้อคิดเห็นการบริหารจัดการรวมไปถึงการบริหารจัดการด้วย เทคนิคการสร้างด้วย ไม่ใช่ท่านโอ้ลงไปลุยอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ
ต้องมีเทคนิควิธีการนะครับครับ
ครับ แนวความคิดที่ว่าถึงเวลาแล้วที่ชุมชนจะต้องตื่นตัวจะต้องพึ่งพาตัวเองนะครับด้วยการประสานงานนะครับมีทุกข์ก็เข้าไปหาแหล่ง ผู้ที่จะมาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับเราวันนี้ศูนย์ สอง แปด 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 สอง สอง หนึ่ง ห้า ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของมูลนิธิสภาเตือนภัยนะครับจะช่วยท่านได้เรื่องของปัญญาเพราะท่านสั่งสมความรู้ประสบการณ์ไว้มากมายในทุกเรื่องและพร้อมจะลงพื้นที่มาช่วยพวกท่านทั้งหลายให้บรรเทาเบาบางไปแต่สำคัญที่ท่านอาจารย์ปราโมทย์ไม้กลัดได้บอกไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ภาระหน้าที่ของทางราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำทั้งหลายท่านต้องคิดแล้วแล้ววันนี้มูลนิธิกำลังลงไปช่วยกระตุ้น ให้ปัญญาให้แนวคิดสำหรับผู้นำทั้งหลายที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าเมื่อพี่น้องประชาชนมีทุกข์แล้วท่านเองก็อยู่เป็นสุขไม่ได้แน่นอนอันนี้เป็นเป็นที่แน่นอนครับในตอนท้ายรายการวันนี้ครับ อยากให้ท่านประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยของเราท่านดรสมิทได้ฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องหน่อยเพราะว่าวันนี้เรื่องภัยธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นชนิดที่ว่าไม่มีใครคาดคิดเราจะทำยังไงให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยและมีความเข้าใจกับเรื่องของภัยธรรมชาติในเรื่องต่างๆครับ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลกเราเนี่ยนะครับ รวมทั้งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันมีบ่อยครั้ง ขึ้นแล้วก็ มีความรุนแรงมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจาก ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแผ่นดินถล่ม หรือแผ่นดินไหวนะโดยเฉพาะภัยธรรมชาติบางอย่างที่ไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่เคยเกิดขึ้นในซีกโลกต่างๆเนี่ย เป็นภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวซึ่งมีอันตรายมากถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆจะต้องเรียนรู้รู้จักภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าท่านรู้จักภัยธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยความสูญเสีย ที่จะมีผลกระทบต่อท่าน และพี่น้องของท่าน มีความผลมีมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านเนี่ยก็จะน้อยลง นะอย่างการเกิดแผ่นดินไหวที่เมือง ที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับก็ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากในประเทศไทยเราก็มีรอยเลื่อนที่สำคัญสำคัญหลายรอยเลื่อนโดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเราเรียนรู้รู้จักว่าภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นอยู่บริเวณไหนบ้างและมีผลกระทบอย่างไรบ้างเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับเพราะฉะนั้น กรุณาสอบถามรายละเอียดได้จากมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ เราจะให้คำปรึกษา ให้ข้อมูลต่างๆเพื่อท่านจะได้เตรียมตัวรับภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับนี่ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ ทางมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับได้รับเชิญจากจังหวัดนครราชสีมาและก็ผ่านจังหวัดสระบุรีผมจึงกราบเรียนเชิญท่านได้มาพูดคุยให้กับพี่น้องเป็นความรู้นะครับในเรื่องของบทบาทของมูลนิธิสภาเตือนภัยในหลายๆเรื่องแต่สิ่งใกล้ตัวที่เกิดขึ้นวันนี้สื่อทุกแขนงนะครับก็พยายามที่จะโหมกระหน่ำ ว่าภัยแล้งกำลังจะมาเยือนประเทศไทยของเราให้พี่น้องประชาชนเตรียมรับทุกจังหวัดก็ตั้งศูนย์ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งกันนะครับทุกจังหวัดเลยแต่ผมยังไม่เห็นเลยว่า มันเป็นอย่างนี้ทุกปีเราไม่อยากให้เกิดอย่างนี้ทุกปีเราจะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนนะครับ